สวัสดีค่ะ ช่องฮักนะอีสาน มื้อนี้ มาแท่งปาล์มค่ะพี่น้อง มาเมืองบ่เคยเห็นดอก มาเมืองเป็นแท่งปาล์ม
โอ้ ไม่ได้หน่อยนะ
อืม
กำลังเป็นหน่วย
อืม มื้อนี้ปีนี้เป็นหน่วยปีแรก สวนนี้พื้นที่หกไร่เนาะค่ะ อืม สับแตงทางปาล์มไปในตัว อันปาล์มสุกนี่หน่วยมันสีสีสีสมๆบ่ล่ะ
เหลือง เหลือง
อืม คันอันดำๆนี่ก็คือพอท่านได้สุกพี่น้อง คันอันใดก็ มันสุกสีเพิ่นสีแท่งก็คือ สีออกสีสมๆแดงๆ
ผมก็ตัดงานลางออกก็เอาออกไปได้แล้ว
ปาล์มปีแรกพี่น้องก็สิ ทลายก็สิบ่ทันได้ใหญ่ปานใดแต่ว่าจังใดเฮาก็ต้องมาแต่งมาสับคือเก่า นะคะ อัน เอฟ ซี เพิ่นว่า สามสี่คลิปต่อกันมานี่มีตั้งแต่ลำไยบ่ถ่ายสวนปาล์มให้เมืองแน่เพิ่นว่า ก็เลยพอดีได้โอกาส อัน น้องส่วนแท่งปาล์ม ท่านสุกเกินไปมันน้ำหนักมันก็เบาเด้อพี่น้อง
มันทุกข์ก็บ่รับนี่ล่ะ
บ่สุกก็บ่รับ ต้องเอาแบบพอดีพอดีโอ้ยทะไลนี่ประมาณจักโลเนาะนี่
ไหนเราขาโล
ได้อยู่ดอกเนาะห้ากิโลพี่ทางพี่ก็สุกเลยได้ล่ะ
อืม โอ้ยเก็บเอาน้ำ
อืม เอากองมาหันละเดี๋ยวยายเอาอันนั้นมาใส่ นี่ล่ะพื้นที่ หกไร่ ปกติมีตั้งแต่น้องสาวเพิ่นไทยเพราะว่าฮักนะอีสานนี่อยู่กรุงเทพมีตั้งแต่ไอ้ ตีฮักเกษตรเพิ่นไทยเนาะค่ะ บัดมื้อนี้อัน มีโอกาสได้มาบ้านพอดีไปจบเหมาะน้องมาแท่งปามพอดีก็เลยขอเพิ่น
เฮ็ดห้างนี้หมด
ต้นนี้ได้ ได้หลาย
โอ้ยแท่งบ่แม่นเลย
หลายทลายย้อนอยู่ดอก คันเฮาคันเฮาแท่งกันมันก่อน มันสิบ่แท่งอันทลายมันสิบ่ง่ายกว่ากันบ่ล่ะ
การมันที่ออกมันต้องออกได้
ก็นั่นแหละ
เพิ่นบ่อยากให้เอาออกได้เกษตรเพิ่นนั่น
เพิ่นว่าเพิ่นว่าการการที่เฮาเฮาเอาหน่วยปาล์มออกเฮาต้องเอาการไต่มันออกนำเด้
อืม นะเหลือเหลือแต่การถือของมันน่ะละ
นะ เออ
เอ้ยหมดกระไร
ก็ให้เหลือตั้งแต่การที่มีอันทลายปาล์มเพิ่นว่า เฮาก็ซับซับออกโลด
อาเจ็บมันได้หมดลิ้นดำ
เอ้ยหมดมันก็อยู่กับสวนปาล์มมันก็ของคู่กันแล้ว
ใส่ถุงมือเจ็บขนาดนี้
อืม
บุดหัวอยู่วะ
ฮะ
ยาขายามันด่วนนั่นเจ้า ยืนแช่น้ำไหลเด้อเจ้า
อืม ใส่รองเท้าบูทอยู่
โอ้ยมันต้องไอ้นี่มันต้องเฮ็ดทางเข้ามาในพี่ ครับเนี่ยถามไมโครเจ้าน่ะนะ
เฮ็ดทางเข้ามาในพี่แล้วก็ทะลุออกทางพุ่นแล้วเท่า
ครับถามไมโครใช่พี่นาละ บ่ได้ดอก
อัน
คนมันแบกโอ้ยสิมาคนแบบกับทุกข์กับยากบ่ได้ปามหนักเลยบ่คืออย่างพาราเด้ ครับ
อันนั้นสวนปาล์มไผ่แล้วคือติดกันคักแน่เด้อน่ะ คือคือปลูกที่กันแท้อันนั้นน่ะห้องเฮาหรือห้องไผ
ลูกหลานพญายน
โอ้ ลูกไอ้ไก่บ่ลูกไอ้คันน่ะบ่
จะจะไก่จะขันจักบ่ไก่บ่ขันบ่หัว
อัน เพิ่นซื้อขันแต่ว่าเพิ่นมักไก่เขาเลยเอิ้นบักไก่
พุ่นขันที่ตัวพุ่นข้างล่างพุ่น
อ๋อ
ขันตัวล่าง โอ้อันนี้มันแบกไหวบ่ล่ะ
อันอัน
ใส่ทีละสอง ใส่ทีละสองครับใส่เข่ง
มันมีปุงกีอยู่เท่าอันนี้ทลายใหญ่แล้วพี่น้องทลายเริ่มใหญ่แล้ว
ก็ได้แบกทีละอันดอก
หาถึงเจ็ดกิโลแล้วพี่น้อง
ทีละอันบนมือบนแล้วเนาะใส่ทีละสอง
เริ่มเริ่มทะยายถ้า ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้องนี่ปั๊มปั๊มปีแรกเขาก็ ซ้ำนี่เขาก็ถือว่าเขาก็พอใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า
ไอ้ไม่หลายก็ใส่ทลายเดียว
อืม ต้นหนึ่งตัด อันนี้ต้นเดียวได้สามทลายแล้วพี่น้องนี่ มึงว่าต้น ใดพี่ ต้นละสองทลายสามทลาย ก็ถือว่า ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องอันนี้ ทลายใหญ่ ต้นนี้เกือบสิบสิบโลพุ่นละพี่น้อง เบิ่งจากกล้องมันก็อาจสิหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเขายกขึ้นนี่ก็สิบกิโลได้ละ พี่ป๋ามาเอามาเอาหัวดอนพี่ก่อน
เฮ็ดทางจังได
นี่มันผ้าต้นมันนี่อันนี้ก็กำลังสุกพี่น้อง เนี่ย อันนี้เป็นสวนทางนาอีสานเองเนอะพี่น้อง แต่ว่าน้องน้องสาวกับน้องเคยเป็นเป็นคนเฮ็ดให้
มองอย่างเดียวดี
พี่เท่าพี่ เดี๋ยวยกซอยกันพี่
หืม
ฮะ โอ้เออ อืมสวนข้างๆเพิ่นกระปลูก อืม นี่เจ้าของสวนมาเองพี่น้อง โอ้ยเพิ่นบอกทุเรียนหน่วยจังสีเนาะเถาเนาะ
อืม
โอ้แน่นอนแต่ว่าหัวไป คือคือ <laughs> อืม นี่แหละเถานี่สองทลายอยู่นี่ ในซ้ำนี้เขาก็เอาไปใส่รถก่อน มันมีหน่วยมันมีหน่วยมันขูน้องเก็บมาไว้หันอยู่แล้ว รอแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ซอย เอาต่อ เจ้าของ คนแบกไปเลยพี่น้อง นี่แหละชีวิต ชาวสวนปาล์มมันก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างในอีสานนี่ปลูกหลายอย่างเลยพี่น้อง ปลูกเอ่อ ปาล์ม เนื้อที่หกไร่ แล้วก็ปลูก ทุเรียน สามไร่ ครัวอยู่หรอพี่น้อง แล้วก็มีผลไม้อื่นๆอีกสลับกันไปแนวเจ้าของ เฮ็ด ให้เฮ็ดสวนบ่บ่ค่อยเป็นเนาะค่ะพี่น้อง ลงตั้งแต่ต้นแบบระยะยาว ก็สิเอาไปใส่รถ รถนี่เอารถใหญ่ค่ะมาบ่ได้เลยพี่น้อง ได้ได้แต่รถซ้ำนี่ล่ะ ใครเนี่ยแต่ว่าบ่แดดมือนี่พี่น้องฝนตกลิ้น ฝนตกพรำพรำ
ตกลงเฮาสิได้บ่เนี่ยอันทาง
โอ้
นี่นะ
ได้